Gorilla Games มันจะ Stranger Things ดีนะเนี่ย
Hello, motherfucker.
โอ้โห
โอ้โห
มุมมองบุคคลที่หนึ่งซะด้วย
โอ้โหยันเค มันดูตัวละครดิ เราต้องไปเช็คเวลาเข้างาน หลังร้าน
มันวิ่งไม่ได้ด้วย
ใครอะใครเป็นใครอะข้างหน้านั่นใครอะ
พี่อยู่ไหนดีวะ
อันนั้นมึงปะ
อ่ะ
อันไหน
อ่าแป๊บนึงแป๊บนึงก็หยุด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 ทุกคนทุกคนมาเริ่มกันมาเริ่มกันมาเริ่มกัน
อันไหน
อ่าอ่าไหนคนไหนคนไหนบอม หมุนหมุนรอบตัวดิสามร้อยสิบองศา อ่าคนนั้นบอมว่านี้เธอใช่ไหม
อืม
โอเคโอเคงั้นไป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  แล้วกูจะรู้ได้ไงใครเป็นใครพอเดินเดินก็ไม่รู้ดิ
โอเค ผมว่าผม โอเคผมรู้แค่ว่าพี่นำสุดตอนนี้
ไม่ใช่อันนั้นแบม เช็คคนเดียวได้ไหมหรือต้องเช็คทุกคน
อ่ะไอเกียร์เสียพี่
นี่ไง restock the item from the red basket at the checkout station ไปไปไป
พี่พี่อ่ะเดี๋ยวไฟฉายอ่ะไม่ไม่มีใครสนใจไฟฉายเลยเหรอ
เก็บได้เหรอเก็บได้ปะ
ไม่รู้
เก็บไม่ได้
เห็นมันหมุนอ่ะ
ได้
เฮ้ยเอาอืมเก็บได้บอมสามสิบห้า Robux
อ่ะอ่ะอ่ะโอเค
ไหนคือ red station นะ
Huh?
Grab อ๋อหยิบได้ทีละอย่างด้วยโอเค
อ๋อ ไอศครีม แล้วไอศครีมที่ไหนมันอยู่นอกตู้เย็นวะเนี่ยเออ
เจ็ด
หมดยังอ่ะ
กูเหลือสบู่บนมือกูอ่ะอันนี้เหรอไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามเหรอ
มีมี เอ เค สี่เจ็ดด้วยเหรอ
สบู่อยู่นี่
นี่เหรอ ไม่ใช่เอ้ยใช่
เฮ้ยมันของของอยู่กับพวกพี่หมดแล้ว
ใช่ใช่เสร็จแล้วนี่เฮ้ยเอ้ยรถมารถมา
มาลงมาลงมาสวัสดีครับ
ลูกค้าลูกค้าลูกค้า ทำตัวดีทำตัวดีๆทำตัวดีๆ
เอ้ยลูกค้าสวัสดีครับ
เฮ้ยมึงขายตรงเหรอเซลแมนเอาดิเอาดิขายดิขายดิเข้าไปขายเข้าไปขาย
สวัสดีครับผมสนใจซื้อของร้านเราบ้างไหมฮะโอ้โห ลูกค้าไม่น่าคุยเลย
เนี่ยเขาอาจจะเป็นคนอารมณ์ดีไงบอม
ครับ อ่ะสวัสดีครับ
Help the customer check out ไปไปบอมบอมพนักงานดีเด่นเขาซื้ออะไรบ้างอ่ะอยากเห็นอะขอดูหน่อยดิ
โอเคครับผม อือฮึ
มีแตงโมด้วย อุ้ย
for for tonight
เนี่ย of course โหเฮียสิบดอลเลยเหรอ
โอ้โห ten ดอลลาร์เลยเหรอ
<laughs>
โคลาหนึ่งขวดกับแตงโมนะ I don't make ผมไม่ได้คนตั้งราคานะครับอืมเออเออเออเร็วๆเข้า
น่ะเขาเอาเงินมาแล้วน่ะเออรับมา
ขอบคุณครับ
อุ้ยเขาดูอารมณ์เสียนะ
โอ้ใครไม่อารมณ์เสียวะมันเท่าไหร่วะสามร้อยกว่าบาทโอ้โห
สิบดอล
จอมันโยกนิดหน่อยปะ
มันเออใช่พี่ตอนมันเดินมันจะยก
มันซ่าปะเอ้ย
เฮ้ย
what อุ้ยมีไฟแดงๆด้วยอ่ะ
เฮ้ย
Emergency ไงเดินไปเลยผู้จัดการ
อุ้ยอะไรอ่ะไอ้วอมมีลูกค้า
เดินไปดิ
มี
มึงเดินไปสิ
มีลูกค้านั่งเลย
เดินไปสิ
อ่าอืม อุ้ยเหี้ยคนน่ากลัวเลยอ่ะ
เดินไปสิกูอยู่ข้างๆมึงเนี่ย
เฮ้ยสวัสดีครับพี่พี่มานั่งทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ย
โอ๊ย
เฮ้ย อุ๊ย <laughs> กูว่าแล้ว โอ้ย get mop เอ่อ
หมูปิ้ง
from the front อ่าไม้ถูพื้นจากข้างหน้า
จริงๆแล้วเรา เราอาจจะหลอนไปเองไงเมื่อกี้อาจจะแบบเราอาจจะเมาเมาแบบเมาค้างเมาค้าง ไปไปช่วยกันช่วยกัน
โอ้หลอนหมู่หลอนหมู่
เราต้องทำตรงไหนอะกูยังไม่เห็นตรงไหนสกปรกเลย
Mop is dry อ๋อต้องไปหาถังน้ำ
แล้วมึงรู้ได้ไงอะอ๋อโอเค
กดคลิกซ้าย
จุ่มได้ปะแล้วต้องถูตรงไหนอะมั่วๆไปเลยเหรอ
<laughs> ตรงไหนก็ได้พี่ ตามใจเลยเนี่ยอ๋อพี่เดินคลิกซ้ายแล้วเดินไปเลยไหม
โอเคโอเคอ้าว
อ๋อโอเค
ได้ม็อบม็อบม็อบแห้ง
เออเอ้ยแค่แค่เดียวโอ้อีกแป๊บเดียวเอง Clear the bathroom
Clean the bathroom เอ้ากูเพิ่งทำไปเมื่อกี้เอง
อ่ะ ไปมันใช้ของไม่ถูกวิธีไงพี่
โอ้
ไป
เราต้องเช็คก่อนชายไร้บ้านอาจจะหลบหลบอยู่ในนี้ เช็คตามมุมดีๆ
เช็คเป็นเรนโบว์เลย
เช็คเช็ค
ไปเดินเข้าไป
ไม่มีไม่มีปกติปกติ
เอ๊ะเดี๋ยวมันมีห้องน้ำชายเหรอเนี่ย
เออว่ะมันมีแต่มันอาจจะห้องน้ำรวมหรือเปล่า
อ๋อพี่นัทเปิดประตูดิเปิดประตูดิเฮ้ยนั่นไงไอ้สัตว์
นั่นไงชายไร้บ้านแอบอยู่ในห้องน้ำพี่เขาทำอะไรครับเนี่ยไอ้เหี้ยเขามาขี้ไอ้บอส
ฮะโอ้ยก่อนมึงเริ่มเลยแล้วแต่มึง
นิสัยไม่ดีนะเนี่ย
มัน
โอ้พี่พี่ไอห้องนู้นน้ำตาลห้องนี้ดำเลยพี่ <laughs> น่าจะท้องเสีย
จริงเหรอไหน
โอ้โห
โอ้โหอันนี้ยังไม่เสร็จเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนวิ่งมามีคนวิ่งมา
ฮะ
หายไม่ไปหิว
คืออะไรอะไททันวิปริตเอาไม่ใช่
Is anyone here? I want a brick or cheese.
A brick or sheet เอาแล้วไม่หยิบเองอะเฮ้ยเขาเมาหรือเปล่าเนี่ยเขาเขายืนยืนสายไอ้บอม
อ่า ชีส
Bring the hobo
โอ
hobo คืออะไรอะ
โอโบไรบ้านคนไร้บ้าน
อ๋อโอเค
และ a brick นี่คือ
A brick นี่ไงตรงนี้แบมหยิบไหมเธอหยิบเลย
brick นี่คือ
คืออะไร brick
อิฐมันคืออิฐเหรอจริงมันคือมันคือมันคืออิฐจริงๆพี่
แล้วเอาไปให้เขาทำไมอะเขาจะเอาอิฐไปทำอะไรอะเดี๋ยว
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ตีหัว
ร้าน ร้านกูขายอิฐเหรอเยอะ
อันนี้เอา
แบบ
You will never catch me อะไร what
เอาเอาเอาจ่ายตังค์เฮ้ยมึงจะจ่ายดีๆไหม
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวอ๋อเขาได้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 เขาเขาแล้วใครจ่ายอ่ะเนี่ยเราต้องรับผิดชอบนะลูกค้าขโมยของอ่ะ
พี่แบบเฮ้ยอ๋ออ๋อหมดละ เออ ไม่ใช่หน้าที่เราเหรอ
ใช่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเรามันเป็นกะเราอะแล้วลูกค้าสดของไปอะเราต้องรับผิดชอบนะเว้ย
เฮ้ยบิดไม่กี่ก้อนเอง
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โถ
อะไรอ่ะ
โอ๊ยอะไรอะ
เดี๋ยวร้านกูไม่ได้ขายของเล่นนะไอ้บอม
อะไรอะไร ของโดนขโมยเหรอ
ไม่เอ่ม
โอ้โห
<laughs> ไอ้บอมไปดิ <laughs> อาจจะมีเด็กอยู่ไงแบบมึงต้องแบบไปช่วยน้องอ่ะ
บึนบึนพี่ โอ้โหมันเลี้ยวเองได้ด้วย
รถบังคับรถบังคับแม่เด็กอาจจะแบบกำลังบังคับอยู่ในร้านอะไรเงี้ยเขาอาจจะซ่อนอยู่หลงกับแม่ในกะเช้า
โอ้โห เท้าก็แย่แล้ว
เชี่ยมันจะไปไหนวะบอม มันจะวนตรงนี้ปะ
กูว่าวนว่ะ
เฮ้ย
แต่กูว่า
แปลกแปลกๆนะ
<laughs>
แหมไม่ไม่รู้เลยอะ
เดินเข้าไปเจอพี่ออปติมัสพราแน่นอน เช็คก่อนเลย
เชี่ยทำไมปืนมันวางเต็มร้านเลยเหรอ
ฮัลโหลพี่
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหหลังออกด้วย
นี่ไงน้องเขาอาจจะหลบอยู่ตรงนั้นบอมไปช่วยน้องเขาดิ มีอะไรอยู่อ่ะ มีแต่รถไอ้บอมมีแต่รถ อะไร อะไร
ไม่มี
เอ้า from the back room
อ๋อเอาไอ้ของพวกนี้ไปอันนั้น
ก็ที่เดิม นี่นี่นี่อ๋อ
เอาไปเอาไปวางสต็อก
สีเหมือนโยเกิร์ตเลย
อ๋อ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คุยคุยคุย me
ฮะ ฮะฮะ
คุยใครคุยใครคุยใคร
นั่นใครอ่ะ
ใครไหน
เราต้องเข้าไปปะ
เฮ้ยคุณโอ้โห
เฮ้ยนายเป็นใครอ่ะกะเช้าเหรอ What
เฮ้ยอะไร
อะไรอ่ะ เฮ้ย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 ดึกแล้วเว้ยเสียงดังเลยวะ คืออะไรอ่ะ
ใช่รถเหรอ
มันเป็นรถอ่ะเออมันเป็นรถเว้ย
เฮ้ย
ชิบหายแล้วไอสัตว์ grab the shotgun grab the shot เดี๋ยวไปไปเร็วไปเร็ว
Grab the shotgun from มันวิ่งไม่ได้มันวิ่งไม่ได้
มันต้องมีอะไร <laughs> มันวิ่งไม่ได้มันมีอะไรอ่ะ ไม่รู้ไม่รู้กูไปก่อนแล้วไอ้เหี้ยไปเร็ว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 
ไอ้ที่เดี๋ยวไฟดับประตูเปิดได้ยังไง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อาจจะไฟคนละส่วนกันอุ้ยขนลุกว่ะไอ้เหี้ยอย่ากดดันดิ
ว่ามัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ย กูหยิบไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่จับกลาง
shotgun อันนี้ shotgun อันนี้ shotgun อันนี้ กูแกบแล้วไอสัตว์มาดิเย็ดแม่กูมีปืนมึงอย่าหนี
มามาดิ
มึงอย่าหนี
มาดิมาดิ
มึงไปไหน
มานี่มึงนี่มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่
ทำไมมึงยิงได้กูยิงไม่ได้วะบอม
เฮ้ย พี่พี่ไปดักพี่ไปดัก
กูกูยิงแล้วมันมาหากูแล้วไอ้บอมไอ้บอมช่วยกูด้วย
ยิงยังไง
โอ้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 กูกูเจ็บเจ็บกูโดนกูเจ็บไอ้บอมไอ้บอมกูยิงไม่เห็นจะได้เลยมึงยิงได้ไงวะ
เออยิงยังไงอ่ะ
พี่กูกู
เฮ้ยเฮ้ย
เจ๊คลิกซ้าย
เฮ้ยกูจะตายกูจะตายกูคลิกอยู่ไอ้เหี้ยกูคลิกอยู่ดิอะ กูตายเนี่ย
อ๋อมันมันมันยิงแบบ projectile มันมันยิงแบบ projectile
โอเค
เฮ้ยมันจะตายแล้วมันตายแล้ว
กูจะตายเหมือนกันไอ้เหี้ยเฮ้ย คุณทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย
สามหนึ่ง
คุณชายอะไรบ้านครับ
กูยิงซ้ำเลยกูยิงซ้ำเลย
I'm sorry brother โอ้ฮะ
I'm I sorry brother โทษนะพวก
มันบอกว่าให้
ยิงซ้ำ
go to your car and leave อะ
Go to your car and leave ไปดิ
Go to your car and leave
ไปดิ ไปดิไปดิ ไปดิ มึงอย่าลุกขึ้นมาไอสัตว์นี่ กูยิงแม่งเลยนี่
รถเราคันไหนอะ
คันคันนี้เหรอ
น่าจะคัน เฮ้ย อ๋อ ตกใจนึกว่าประตูปิด
เอ้า
ไม่ไม่น่าใช่เอ้ยใช่ใช่
เดี๋ยวพี่เช็คหลังให้น้อง เดี๋ยวพี่เช็คหลังให้
ฮะเสร็จแล้วเหรอ
ขึ้นเลยแล้วกันไปแล้ว อยู่อยู่สบายอ้าว
อ้าว กูต้องกดด้วยเหรอ โอเค
จบแล้วเหรอ
what what
จบจบแล้วจบจบแล้วเหรอ
ฮะ
ฮะ